ออกเดินทางโดยรถไฟใกล้ 2 ทุ่ม เรารวมกลุ่มยุทธยานี่ 4 สหาย พระอาจารย์นำขบวนชวนกันไป ถึงเชียงใหม่รุ่งสางสว่างพลัน พี่หน่อยจิงวัฒนามาพร้อมพระ พี่แม็กกะน้องกิ๊บรอร่วมทางฝัน นั่งสองแถวสู่สบลานบ้านใครกัน ที่ตรงนั้นต้องมีดีอะไร สะเมิงใต้มีชาวเขาหลายเผ่านี้ ท่านโอสิยายเลือกมาน่าสงสัย แวะตลาดซื้อเสบียงเตรียมเข้าไป ถึงที่หมายหมู่บ้านชาวปกากยอ พระตีแดงมารอรับตั้งแต่ต้น ทั้งที่ตนมีโม่ป่วยอยู่โรงหมอ ปลีกตัวมาดูแลเรากุลีกุจอ ทุกคนหนอมีน้ำใจให้กับเรา ชาวบ้านมารวมกันพลันตอนค่ำ เพื่อเน้นย้ำความเข้าใจไม่หงอยเหงา ได้แลกเปลี่ยนมุมมองทั้งเขาเรา แยกย้ายเข้าไปพักค้างทั้ง6 คน โฮมสเตย์ไหนๆที่ว่าแน่ คงพ่ายแพ้คืนนั้น <laughs> สักพันหน ได้ร่วมทำร่วมกินกับทุกคน หมูเลี้ยงปนปล่อยด้วยกันกับหมาแมว แถมปล่อยควายอ้วนพีไว้ที่ป่า ได้เวลาเดินกลับได้ไม่แตกแถว ฟังนิทานของพระมื่น เรื่องเป็นแนววัฒนธรรมวิถีแถวปกากยอ ผ่านคืนอันหนาวเหน็บเตรียมเข้าป่า สัมภาระที่แบกมาหนักจริงหนอ ทั้งที่หยิบแต่จำเป็นเท่านั้นพอ ทำไมหนอของพระตี่มีนิดเดียว <laughs> พระตี่แดงนำเราเข้าทำแคมป์ ตัดไผ่แซมทำห้างครัวกับบูนเขียว แถมเราได้พี่แม็กช่วยตัวเป็นเกลียว แต่กลับเบี้ยวไม่ร่วมปลีกวิเวกา มื้อบ่ายเย็นเป็นสไตล์แบบบ้านๆ ปิ้งย่างเผาทุกรายการแซ่บนักหนา ที่ปวดเมื่อยหลังไหล่แบกหิ้วมา ธรรมชาติช่วยเยียวยาปิติใจ เช้าวันนี้ที่ 10 ธันวาแล้ว ใจแน่แน่วเข้าพิธีฝากตัวไว้ กับป่าเขาปลีกวิเวกอย่างปลอดภัย ให้ผ่านไป1 วันคืนตื่นภาวนา รับศีลแปดปิดวาจาละอาหาร หิวก็ทานน้ำดื่มได้อย่างเดียวหนา พิจารณาแมกไม้และธารา สัตว์นานาล้วนเป็นมิตรสนิทคน ดูตัวเองเมื่ออยู่ร่วมกับธรรมชาติ หาโอกาสสำรวจใจในไพรสณฑ์ มีสติสมาธิรู้ในตน เพื่อหลุดพ้นกิเลสหนาหาสัจธรรม จบ
เออ
สาธ
อ่า
ุ เยี่ยมมาก
สาธุสาธุ